สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราจะมาพูดถึงปัญหาสุขภาพในชุมชน สามารถเกิดขึ้นได้หลากหลาย แต่โดยสรุปแล้วสามารถจำแนกออกเป็นกลุ่มหลักๆได้ดังนี้ กลุ่มโรคติดเชื้อหรือโรคติดต่อ มีสาเหตุมาจากเชื้อโรค ซึ่งอาจมาจากคนหรือสัตว์ก็ได้ โดยเมื่อบุคคลสัมผัสเชื้อนั้นในปริมาณที่มากพอ ก็จะเกิดอาการแสดงของโรคนั้นๆ เช่น โรคอุจจาระร่วง โรคเอดส์ โรคไข้หวัดใหญ่ โรคตับอักเสบ กลุ่มโรคที่สองนะครับ คือกลุ่มโรคไร้เชื้อหรือโรคไม่ติดต่อ มีสาเหตุมาจากสิ่งที่ไม่ใช่ตัวเชื้อโรค มากระทำต่อร่างกาย เช่น สารเคมี แสงเทียน ความร้อน มาพูดถึงสารเคมีนะครับ เมื่อมันสะสมในร่างกายมากๆ อย่างเช่นสารตะกั่ว สารประหลอด ส่วนมากคนที่ทำงานในโรงงานพวกอิเล็กทรอนิกส์ เมื่อตั้งครรภ์นะครับ ร่าง ร่างกาย เรียกว่าสารเคมีจะสะสมในร่างกาย เมื่อตั้งครรภ์จะทำให้มีผลต่อลูกในครรภ์ ออกมาอาจจะเป็นไม่สมบูรณ์ พิการอย่างเงี้ยนะครับ ปัญญาอ่อน โรคเอ๋ออย่างเงี้ยครับ ส่วนแสงส่วนมากจะกระทบที่ผิวหนัง ถ้าสะสมในปริมาณมากๆ ก็จะเกิดโรคมะเร็งผิวหนังอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ถ้าเมื่อสายตาจ้องมองแสงมากๆ ก็ทำให้หนึ่งตาแพ้แสง ตาพร่ามัว ตาบอดอย่างเงี้ยครับ ความร้อนอาจทำให้ผิวหนังไหม้เป็นมะเร็งผิวหนังนะครับ ซึ่งมันจะส่งผลให้อวัยวะในร่างกายทำงานผิดปกติ จนก่อให้เกิดโรคต่างๆ เช่นโรคเบาหวาน โรคมะเร็ง โรคความดันโลหิตสูง เป็นต้น โรคเบาหวานเกิดจากอะไรรู้ไหมครับ ก็คือเกิดจากปริมาณน้ำตาลในเลือดสูง ปริมาณน้ำตาลในเลือดสูงมันมีสาเหตุมาจากการรับประทานอาหารที่มีน้ำตาลมาก หรืออวัยวะในร่างกาย คือตับหลั่งสารอินซูลินออกมาน้อย สารอินซูลินมันจะไปช่วยย่อยน้ำตาลนะครับ ย่อยน้ำตาลให้เป็นน้ำตาลที่มีอนุภาคเล็กลง เมื่อมันเมื่อมันย่อยไม่ได้ มันก็จะสะสมในร่างกายทำให้เกิดโรคเบาหวาน ส่วนโรคมะเร็ง ส่วนโรคมะเร็ง เป็นการ ผิดปกติของกล้ามเนื้ออ่าของของเนื้อของเนื้อเยื่ออย่างเงี้ย เมื่อมันมีการมีการเกิดบาดแผล ทำให้อักเสบแล้วก็เน่า ก็จะเกิดเชื้อมะเร็งตามมานะครับ ส่วนโรคความดันโลหิตสูง มันจะต่อเนื่องมาจาก โรค เบาหวานอย่างเงี้ย เบาหวานโรค เกี่ยวกับระบบ ไหลเวียนเลือด นะครับ ภาวะความเครียดก็เป็นส่วนหนึ่งของโรคความดันโลหิตสูงเช่นกันนะครับ ปัญหาที่สามก็คือปัญหาที่เกิดจากการมีพฤติกรรมเสี่ยงต่อสุขภาพของตนเอง สาเหตุก็คือมาจากการที่บุคคล มีพฤติกรรมที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของตนเองเช่น รับประทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์ อย่างเช่นอาหาร อาหารขบเคี้ยวอาหารจุกจุกจิบจิกจิกจิกนะ ไม่ออกกำลังกายพักผ่อนไม่เพียงพอ อ่าส่วนการพักผ่อนเขาว่าการพักผ่อนที่ดีที่สุดก็คือการนอนหลับ อย่างน้อย เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงนะครับถ้านอนน้อยจะทำให้เซลล์สมองเสื่อม ทำให้ความจำ ลดลงนะครับ การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มีผลต่อตับเพราะว่าตับ สร้างอินซูลิน มาย่อยสลายไขมันและน้ำน้ำตาลเมื่อ ตับเมื่อดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตับก็จะมีคุณสมบัติในการย่อย น้อยลงนะครับทำให้ น้ำต่างๆในร่างกายผิดปกติไปด้วยความเครียดอย่างนี้การใช้สารเสพติดนะครับปัญหาที่สี่ก็คือปัญหาทางสังคมที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ มีสาเหตุมาจากการเปลี่ยนแปลงทางสังคม ที่ทำให้บุคคลไม่สามารถปรับตัวปรับปรุงตัวได้ ซึ่งก่อให้เกิดปัญหาที่มีผลกระทบต่อสุขภาพตามมาเช่น การใช้ความรุนแรงภายในครอบครัว การตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์การทำแท้งนะครับ